สวัสดีครับทุกคนกลับพวกเราชาว Bangkok Esports กันอีกครั้งแล้วนะครับ กับในช่วงการอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและก็ Esports ที่บอกเลยว่ามีอะไรให้เราได้ติดตามกันอยู่เสมอ โดยเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องบอกเลยล่ะครับว่า เป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากของพวกเราชาวไทยเลยล่ะครับ ที่ทำให้เห็นเลยว่าเด็กไทยเราเองมีฝีมือและสามารถทำผลงานได้ดี จนแม้แต่ทีมจากญี่ปุ่นยังต้องมาดึงตัวไปเสริมทัพ และทำให้ทีมประสบความสำเร็จในการแข่งขัน RoV อีกด้วย เรื่องราวของน้องคนนี้ที่อยู่เพียงแค่ชั้นม.6 เท่านั้น จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 7 ซองตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยอย่างที่หลายๆคนที่ติดตามวงการ RoV นั้น น่าจะพอรู้กันดีว่าในช่วงเวลานี้ของปี เกม MOBA ชื่อดังในไทยเกมนี้ จะมีการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่จัดขึ้น นั่นก็คือ Arena of Valor International Championship หรือในปีนี้ก็คือ AIC 2021 ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการแข่งขันระดับภูมิภาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกม RoV เลยก็ว่าได้ล่ะครับ และแน่นอนว่าจะต้องมีแต่ทีมชั้นนำเท่านั้นที่จะได้เข้าแข่งขันในรายการนี้ เพราะมีเงินรางวัลที่มากขึ้นจากเดิม 500,000 ดอลลาร์ รอบนี้ทาง Tencent เขาใจใหญ่ใจป้ำ มีเงินให้มากถึง 1 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ33 ล้านบาทด้วยกัน ในศึก AIC 2021 ครั้งนี้อีกด้วย โดยทีมไทยปีนี้เราก็เรียกได้ว่ามีเข้าร่วมกันด้วยกันทั้งหมด 3 ทีมเลยล่ะครับ ตั้งแต่ Talon Esports Valencia CF Esports และอีกหนึ่งทีมที่ตอนทำคลิปกำลังแข่งขันกันอยู่ว่าจะเป็นใครกันแน่ ซึ่งในตอนนี้ต่างก็ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด และนอกเหนือจากเหล่าบรรดาสังกัดในไทยของเราที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันแล้ว ดูเหมือนว่าในวงการ RoV ของเรานั้นจะเป็นที่ยอมรับจนถึงขนาดที่ว่าชาวต่างชาติยังต้องหาโค้ชจากไทยเราไปเสริมทัพเลยทีเดียวครับ แถมเป็นเพียงแค่เด็กม.6 เท่านั้นอีกด้วย แต่ทีมจากญี่ปุ่นทีมนี้ก็ยังไว้ใจและให้น้องคนนี้เข้าร่วมทีมด้วย นั่นก็คือทีมอย่าง X Esports จากญี่ปุ่น ที่ได้มอบตำแหน่งโค้ช Analysis ให้กับน้อง AJ หรือว่านายธนารัตน์วัฒนาสมศิริ รวมถึงตัวของน้อง AJ ยังเป็นผู้ที่ทำเพจ GoGo Report ที่คอยรายงานข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน e-sport ของทั้ง RoV และก็ HOK อีกด้วยทำให้เป็นหนึ่งในเด็กที่ขยันในการตั้งใจทำคอนเทนต์ในเกมที่เขารักอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว โดยตัวของเขาได้เผยถึงพรหมลิขิตที่ได้เข้าไปทำงานเป็นโค้ชตำแหน่ง Analysis ให้กับทีม X Esports ของประเทศญี่ปุ่นได้นั้น ก็เกิดจากการที่ได้รู้จักกับโค้ชของทีมอย่างรอย ในช่วงของการแข่งขัน AWC 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ดูเหมือนว่าจะได้ติดต่อกันมาเรื่อยๆ และก็เป็นทางน้อง เอเจ เองที่ลองเสนอตัวเองว่าสามารถทำหน้าที่ในการวิเคราะห์เกม และก็หาทีมซ้อมแข่งต่างๆ ให้กับทีม X Esports จากญี่ปุ่นได้ เพราะอย่างที่เรารู้กันดีว่าประเทศไทยเราเองการเล่นเกม RoV นั้นมันบูมมากๆ ทำให้มีคนมากฝีมืออยู่เต็มไปหมด ซึ่งอาจจะผิดกับที่ญี่ปุ่นที่อาจจะมีน้อยกว่าทำให้ความหลากหลายไม่เท่ากัน ด้วยจุดนี้เองดูเหมือนทางทีม X Esports ก็ดูเหมือนจะเห็นถึงศักยภาพ ถึงความตั้งใจในการทำงานสายนี้ของน้อง เอเจ จึงได้ตัดสินใจให้น้องเข้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมในท้ายที่สุด โดยตัวของน้อง เอเจ เอง อ้างอิงจากในลิควิพีเดียนั้น จะเห็นได้ว่าตัวของน้องเข้ามาช่วยทีมในศึกรอบคัดเลือกในโซนญี่ปุ่นของการแข่งขัน AIC 2021 จนสุดท้ายก็สามารถช่วยทีม X Esports คว้าชัยชนะเหนือทีมญี่ปุ่นมาได้ทั้งหมด และได้คว้าตั๋วไปเข้าแข่งขันในรายการ AIC 2021 นั่นเองล่ะครับ
衝撃波は外れ、少しずつ
いや、ただ強すぎる。
ダメージを浅田が稼いで TN を止めた。闇と麻痺爆裂KO。よし、しかしここ
うわー、よく反応した。
疑心耐え切りました。その間にハンターの印を使って落ち傷を狙っていきますが、この間に森羅万象ダブルキル。決めたのは浅田。
耐えても
そうだ、
リングが怖いタイミングではありますね。
ワンチャンス狙うか、ワンチャンス狙うか、いけるか。おお、ジローキルした、ジローキルした。インフィナイトスレイヤーは完全にフリーだ。シーラバンショーもう一度そしてキル回収成功。インフィナイトスレイヤー獲得。あ、前に浅田が出てきたところ、疑心はまだ生き残っている。アイアンボディを使っているが、浅田はまだ無限の刃が残ったか。ここで落とされた。ラバーズが囲っている。復活したタイミングで TN を落としていきたい。下がります。むしろルフがやってきてダークスレイヤー獲得に伸ばしていこうとしています。闇も来ている。ラバーズ戦っています。横から麻痺、一人疑心を捕まえてる。さあ闇を倒しきった。11交換、疑心を倒した。まだラバーズが暴れている。いや、サステインが凄まじい。ただホタルはいい距離感を取れた。裏からルフだ。裏からルフ、三角結界完全に捉え始めた。ベノムを使っています。サステイン足りた、まだ足りた。浅田合流だ。むしろ瞬間移動でアウト。さあ超能化を使いながらホタルを追いかける。しかしこれはさすがに火力が足りないか。ルフが来た。浅田がワンオンワンを仕掛けていく。ここで下がりました。いや、むしろこれはハジャフを捕まえた。浅田とマヒコンビ、右サイド完全に。さあ分断 TN 狙っていきましたが、右サイドからラバーズが近づいて合流ができません。
いやー、それはまずい。なんとか。いやー、回復。いやー。で、まあ、その、
うわ、捕まえたスタンダー、ホタルを落とした。これはゲームを決めたか。ショックはフォーマンノックアップ。さあ北条で耐えていますが、火力源がない。しっかりと前線麻痺が張って TN に対してはプレッシャー。葵が右からぐるっとやってきて、絶対に取り逃さない強い意志を感じる。残るは破壊するのみ。
うわー、それは。
BO5 優勝を果たして世界進出したのはエクスト eSports となりました。おめでとうございます。
โดยที่ทุกคนได้เห็นกันไปนั้น ทีม X Esports ก็สามารถโค่นทีมจากญี่ปุ่นไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 และนั่นเองก็ทำให้ทีมของน้อง AJ ได้เข้ารอบ รวมถึงตัวของน้องเองก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ในที่สุด ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกก้าวที่สำคัญ และแสดงให้เห็นเลยว่า เด็กไทยเราเองก็มีฝีมือและทำได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งตัวของน้อง AJ ก็เคยได้ให้สัมภาษณ์กับเพจดังอย่างเล่นเกมถึง passion ในการทำเพจและความสนใจใน e-sport ทั้ง RoV และก็ HOK อีกด้วย ใครสนใจก็ไปลองอ่านกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วข่าวในวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างจีโน่เรื่องราวของเราในวันนี้ฮะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีก
อืม
moment หรือเรื่องราวที่แบบ
อืม
คิดว่าหลายๆคนน่าตกใจมากๆเพราะว่ายังอยู่ม.6 อยู่เลยอะแต่ความสามารถของเขาคือไประดับโลกแล้วแข่ง
ใช่
AIC แล้ว
อืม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 ครับ
ใช่คือต้องบอกว่าจะบอกว่าด้วยโชคไหมก็คงระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าที่เขามี connection ได้และเขา ถูกดึงตัวไปขนาดเนี้ยก็ต้องบอกว่าฝีมือเขาดีด้วยเพราะไม่งั้นถ้าเกิดฝีมือไม่ดีแล้วมี connection ดีมันก็ไม่ช่วยอะไร
ใช่ครับผมก็คือตัวของน้อง AJ น้องคนนี้ก็ชื่อน้อง AJ เนาะเขาก็เหมือนกับตั้งใจในการทำเพจของตัวเองก็คือเพจไอเพจไอโกโก้รีพอร์ตของเขาเนี่ยแหละที่คอยรายงานเรื่องราวต่างๆในวงการ
อ่าฮะ อ่า
RoV แล้วก็ HOK ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยสองเกมเนี้ยในปีหน้าจะเหมือนกับ cross over ได้มาเจอกันในการแข่งขันด้วยเผื่อจิโน่ไม่รู้นะอันนี้ ใช่ คือเหมือนกับว่าเขาจะเอามารวมกันระหว่างจีนกับRoV นั่นแหละ ทีนี้เหมือนกับว่าน้องเขาก็ตั้งใจในการทำคอนเทนต์แล้วก็เหมือนกับศึกษาในเกมมาอย่างค่อนข้างเขาเรียกว่านะเข้มข้นอ่ะแล้วก็เหมือนกับมี passion กับมัน
อืม
จนทำให้น้องเขาเนี่ยมาอยู่ในจุดนี้ได้ที่เหมือนกับว่ามีทีมชั้นนำจะบอกว่าชั้นนำก็อาจจะไม่เชิงขนาดแต่ว่าคือเหมือนกับมีทีม e-sport ที่เขาจริงจังอ่ะมาเหมือนกับเห็นถึงความสามารถแล้วก็เลยเหมือนกับดึงตัวไปช่วยจะว่าอย่างนั้นก็ได้คือมันไม่ได้มาจากแค่เหมือนกับบังเอิญแต่แบบมันมาจากการที่น้องเขาพยายามจริง
อืมอืมอืมคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแบบที่จะทำได้อะไรเงี้ยในอายุเท่าเนี้ยคือต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่มี
ๆใช่
passion มากแล้วก็ต้องเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลแบบวิจัยแบบข้นหนักอะถึงจะเป็นได้ขนาดเนี้ยบอกเลย
อืม จริงจริงจริงเพราะว่าตำแหน่ง analysis อะที่น้องเขาได้เป็นอะคือมันต้องวิเคราะห์เกมเป็นหรืออะไรหลายๆอย่างอะคือแบบมันไม่ใช่งานที่เหมือนกับคนทั่วไปที่เล่นเกมเป็นเฉยๆอะก็อ๋อ meta เป็นแบบนี้อย่างนี้นะมันคงจะทำไม่ได้มันต้องเป็นคนที่แบบ รู้ลึกรู้ในระดับที่เหมือนกับเอาสามารถเอาไปใช้แข่งเพื่อที่ว่าจะทำเงินรางวัลหรือว่าทำชื่อเสียงให้กับทีมได้เนี่ยมันคงไม่ได้มีทีมไหนที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าไงนะยอมมาฝากไว้กับเหมือนกับเด็กที่ยังเหมือนกับยังต้องเรียนด้วยหรือทำอะไรอย่างนี้ด้วยอะจริง
อืมอืมอืมคือต้องบอกว่าไอ้เรื่องการอะไรสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เหมือนแบบเราเล่นเกมมาเยอะเราก็เก่งหรือว่ารู้ได้นะคือมันต้องไปศึกษาไปนั่งดู
อืม อืม
replay ไปนั่งดูแผนของคนอื่นต่อคือต้องบอกว่าไม่จริงจังอะทำไม่ได้ตำแหน่งนี้บอกเลยยากยา
อืม ใช่
คิดว่ายากพอๆกับคนเล่นนะจริงๆตำแหน่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะมันต้องแทบจะต้องเข้าใจทุกตำแหน่งเลยด้วยถูกไหมแบบว่าเล่นยังไงหรืออะไรเงี้ย
ปกติเราจะเข้าใจ role ของเราเป็นหลักแล้วก็ role อื่นอาจจะนิดหน่อยผิวเผินให้รู้จังหวะ
อ่าฮะ
timing แต่ว่าอันนี้คือต้องเข้าใจทุกอย่างเพื่อที่ว่าเขาจะวางแผนให้กับทีมวิเคราะห์ให้กับทีม
อ่าฮะ ใช่ใช่
ยังอันนี้คือยังไม่รวมการ draft การทำนู่นนี่นั่นอีกนะ
อืม จริงจริงต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักเลยซึ่งก็ถือว่าน้องเอเจเนี่ยมาได้ถูกทางถ้าตัวเองอยากจะเป็นแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีเส้นทางของโค้ชหรือว่า
เยอะมาก อืม
analysis เนี่ยของน้องเนี่ยที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับเราก็เชื่ออย่างนั้นแล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะได้มาทีมไทยด้วยก็เป็นไปได้
ใช่แล้วครับผมถ้าเนี่ยเออใช่ฟอร์มดีขนาดนี้ถูกต้องครับผมมั่นใจได้เลยว่าในอนาคตถ้ายังอยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปเนี่ยจะต้องออกมาได้ดีอย่างแน่นอนครับ
พอเรามีประสบความสำเร็จแล้ว ครับผม
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเอเจต่อไปฮะ
ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ
ครับผมก็
โอเคเหมือนเดิมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
ไปครับ